สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีปลดล็อกรหัสหน้าจอ โทรศัพท์มือถือรุ่น Benco S1 pro โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์ที่ลูกค้าลืมรหัสหน้าจอ ก่อนอื่นเราต้องปิดเครื่องให้สนิทก่อน ด้วยวิธีกดเพิ่มเสียงและปุ่มเปิดปิดพร้อมกัน หลังจากปิดเครื่อง ให้เรากดปุ่มเปิดเครื่องแล้วนับ 1 2 ตามด้วยปุ่มลดเสียงค้างไว้ แล้วปล่อยปุ่มเปิดปิด ขั้นตอนนี้ให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่มเปิดปิดพร้อมกัน แล้วเลื่อนหาคำว่า Factory Reset โดยใช้ปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียง จากนั้นใช้ปุ่มเปิดปิดเพื่อเลือกคำสั่ง Factory Reset เสร็จแล้วกด Reboot เครื่องได้เลย ขั้นตอนนี้ตั้งค่าเข้าเมนูตามปกติเลยครับ ขอบคุณครับ